Guten Morgen เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าจากประเทศเยอรมนี ตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ แอดมินก็ขับรถไปทำงาน ก็รู้สึก อยากมีเพื่อนนั่งรถไปนะ อยากมีเพื่อนคุย ขับรถไปคุยไปนะคะ ก็ถือว่าไม่เหงาเนาะ เราขับรถเป็นเพื่อนแอดมินนะคะทุกคน ก็วันนี้เราก็จะเอ่ยถึงประเด็นอะไรดีล่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็นอนเต็มที่หลับสบาย หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงหลับสบายดีนะคะ ก็คือวันนี้ก็ ข่าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในประเทศเยอรมนีเรื่องของโควิดเนาะ รู้สึกว่าเอ่อ มีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นมาก นะคะ เจเจน อ้าวยาวโอเค มีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นมากเลย แล้วก็แอดมินก็คิดว่าเออ ถ้ายังติดเยอะสูงยอดผู้ติดเชื้อสูงขนาดนี้ มันก็จะทำให้เราเอ่ออาจจะถูกปิดร้านนวดได้ นะคะ เพราะว่าประเทศเยอรมนีไม่ได้สั่งยาได้ระงับยาไปแล้วนะคะ เพราะว่า มีผู้ที่ฉีดยาไปแล้ว วัคซีนตัวนี้นะคะ ไม่ได้รับ วัคซีนแล้ว มีคือที่ประเทศเยอรมนีนะคะ มีผู้ ฉีดวัคซีนและเสียชีวิตไปแล้วเยอะมาก ซึ่งวัคซีนโควิดตัวนี้ การที่ผลิตออกมาแล้วเอามาใช้เลยนะคะ ยังไม่ได้มีการทดลองดีเท่าไหร่ นะคะ ก็จะมีผลเสียนะคะ แล้วทีนี้ทางรัฐบาลประเทศเยอรมนีก็เลย ยกเลิกการสั่งของ นะคะ เราก็ยังไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เป็นเรื่องที่ เศร้านิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนไม่คุณ ถ้าคุณไม่ไปหาหมอหรือคุณไม่ฉีดยาเนี่ย แล้วคนในประเทศเราเนี่ย จะ จะป้องกันวัคซีนได้ยังไง จะมีวิธีป้องกันวัคซีนได้ยังไงนะคะ มันก็เป็นประเด็นเป็นปัญหาที่น่าสนใจมาก ตอนนี้นะคะ ที่ประเทศบางประเทศที่ก็ฉีดกันแล้วเนี่ย เวลาเราออกไปเที่ยวเนี่ย เขาจะมีเอ่อ Impfungspass นะคะ บ้านเราก็เรียกวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า ประเทศเยอรมนีตอนนี้ถูกระงับ เอ่อ ระงับนะคะ ไม่ให้ประชาชนฉีดแล้ว ไม่มียาแล้วตอนนี้ แล้วแอดมินเป็นคนไทย อยากจะไปเที่ยวที่ไหน เดินทางขึ้นเครื่อง เดินทางขึ้นรถเมล์ เดินทางไปเมืองไทย เขาก็ขอ เอ่อ เอ่อ Impfungspass นะคะ อะไรอะ พาสปอร์ต วัคซีนนะคะ อาจจะขัดหน่อย นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นผลที่ไม่ดีสำหรับ เอ่อ คนไทยเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย เราก็คงจะมีปัญหาตามมาแน่นอน แล้วทีเนี้ยเราจะมาดูซิว่า ประเทศเยอรมนีเนี่ย เขาจะแก้ปัญหาด้าน เอ่อ วัคซีนตัวนี้กันยังไง นะคะ เพราะว่าตอนนี้ระงับแล้ว แล้วหลายๆอาชีพอะจะทำยังไงในเมื่อถูกล็อกดาวน์ครั้งที่สามเนี่ย คนติดเยอะมากเลยภายใน เจ็ด แปด เก้า วันเนี่ยค่ะ ตีซะว่า สิบ วัน สิบ วันเนี่ย ติดเพิ่มมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คนสำหรับเมืองเล็กๆนะคะ เมืองที่แอดมินอยู่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึก เครียดนะคะ เพราะว่าเราจะอยู่กันยังไง วัคซีนไม่มี จะอยู่กันรอวัคซีนเมื่อไหร่จะมา เอ่อ แล้ว เราจะป่วยไหม เราจะมีภูมิต้านทานโควิดไหม มันเป็นปัญหาที่ที่หนักมากนะคะ ก็เลยคิดว่า แยกกันเราอยู่ รวมหมู่เราตาย แล้วสำหรับ เอ่อ คนที่มีอาชีพล่ะคะ แล้วถ้าเกิดร้านปิดอีกแล้วเนี่ย อย่างเช่น แล้วเขาไม่มีงบประมาณให้จะทำยังไงนะคะ คนที่ได้งบก็ดีใจไป แล้วคนที่ไม่ได้ อย่างแอด แอดมินไม่ได้มีงบอะไรมาช่วยเหลือจาก จากรัฐบาลเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้ว แล้วร้านอาหารและ และก็โรงแรมเนี่ย เขาจะอยู่ยังไง ค่าเช่าเขาก็สูง รายได้ไม่มี ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนก็สูง อาจจะปิดได้เดือนสองเดือนเต็มที่สามเดือน แต่นี่มันเดือนที่สี่แล้ว สี่เดือนกว่าแล้ว เพิ่งเปิดมาได้สิบวัน ก็เตรียมตัวจะปิดอีกแล้ว ปวดหัวเลยค่ะ ก็อยากจะมาระบายให้ชาวโลกได้ฟังกันว่า เอ่อ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศเยอรมนีของเรา นะคะ เราจะแก้ปัญหายังไง แอดมินก็พยายามติดตามข่าว รอฟังข่าวนะคะว่าเขาจะทำยังไง ก็ภาวนาอย่าให้เขาล็อกดาวน์ครั้งที่สามเลย พอครั้งที่สามปุ๊บเนี่ยมันแย่เลยค่ะ ก็อยากให้ ทุกๆประเทศเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพราะว่าทุกๆประเทศมีปัญหา ประเทศบางประเทศก็ปิดไปแล้ว แต่บางประเทศก็เปิดนะคะ ประเทศร้อนอย่างประเทศไทยเราเนี่ย ก็โชคดีไปที่เปิดแล้วนะคะ ก็ดีใจกับคนไทยเราด้วย เพราะว่าประเทศไทยเราไม่ได้มี เงินอะไรมาช่วยเหลือร้านที่ปิดนะคะ สงสาร มันก็เลยเอาประเด็นนี้มา แล้วเราก็เลยแบบ อืม จะเอายังไงต่อ จะหยุดต่อหรือว่าจะไปต่อนะคะ อาจจะเป็นข่าวที่ฟังไม่ดูดีนะ สุขภาพคนเราก็สำคัญนะคะ เพียงแต่ว่าเรา เอ่อ ในเมื่อไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องหยุด กฎหมายเขาบังคับให้ปิด เราก็ต้องปิด อีกประมาณ อีก อีกประมาณไม่กี่วันหรอกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ข่าว บางคนบอกว่าปิดอาทิตย์นี้ บางคนบอกว่าปิดพฤหัสหน้า เรายังไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอให้แอดมินติดตามข่าวแล้วจะมาเล่าให้ฟัง แล้วถ้าเกิดปิดเนี่ยเราจะทำอะไร ก็เหงานะคะ ขอบคุณยูทูบเบอร์ที่ทำให้เราได้มาระบายผ่านทั่วโลก ระบายความรู้สึกผ่านทั่วโลก ให้คนได้ยินกัน เพราะว่าเราก็อัดอั้นนะ ไม่รู้จะคุยกับใครเลยทีนี้ มันเป็นกฎหมาย แต่ว่ากฎหมายเขากำหนดมา เราอยู่ประเทศเขาเราก็ต้องทำตาม แล้วคนเยอรมันนีเขาก็นับถือกฎหมายกันเคร่งครัดมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินก็มีเรื่องระบายแค่นี้แหละค่ะ จากนั้นก็ไม่มีอะไร เดินทางไปทำงานต่อไปตามปกตินะคะ ก็อย่างว่าแหละ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แอดมินขออนุญาตขับรถนะคะ สวัสดีค่ะ